สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสม คนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่องพาเบิ่ง ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ช่องพาเบิ่ง ชาแนล ก็มีเหรียญ 5 บาท มาให้ท่านผู้ชมได้สังเกต เหรียญ 5 บาท รุ่นเก่า ปี พ.ศ. 2543 มีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ธรรมดา ก็เลยเอาเหรียญปี พ.ศ. 2543 รุ่นเดียวกันมาเปรียบเทียบ มันจะเหมือนกันหรือไม่ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เอาเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ มาเปรียบเทียบ เพื่อที่จะเป็นการสังเกตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็มาดูนะครับ เหรียญแรกที่จะให้ดูก็คือ จะเป็นเหรียญธรรมดาก่อน แบบใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นประจำนะครับ จำนวนการผลิตก็เยอะนะครับ นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าก็พระเศียรเล็กนะครับ ด้านหลังรูปวัด ปี พ.ศ. 2543 ชนิด 5 บาท ขอบก็จะหนา แล้วก็มีสีทองแดงนะครับ ทีนี้มาดูเหรียญไม่ธรรมดา ดูด้านหน้า ก็จะเหมือนกัน พระบรมรูป เป็นพระเศียรเล็กเหมือนกัน ด้านหลังก็เป็นรูปวัดเหมือนกัน ปี พ.ศ. เดียวกัน ก็คือปี พ.ศ. 2543 นะครับ ขอบนะครับ ขอบไม่เหมือนกันนะครับ เหรียญธรรมดาขอบจะเป็นสีทองแดง เหรียญแปลกขอบจะเป็นสีขาว แล้วก็มีลักษณะบางนะครับ มีลักษณะบางเท่ากับเหรียญรุ่นใหม่นะครับ บางเท่ากับเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่นะครับ เนี่ย สามเหรียญนะครับ 2 ปี พ.ศ. สองรุ่นนะครับ แต่มีเหรียญเหรียญหนึ่งที่ไม่ธรรมดานะครับ ราคาก็น่าจะแพงนะครับ น่าจะแพง ผมได้ส่งข้อมูลไปสอบถามนักสะสมรุ่นเก่าท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ นักสะสมท่านนี้ก็วิเคราะห์ว่าเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญทดลอง น่าจะเป็นเหรียญทดลองการผลิต เหรียญตัวอย่างนะครับ เขาก็ยังไม่ได้ฟันธงนะครับ เขาวิเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นจริงเขาว่าเหรียญนี้จะมีราคาสูงแน่นอนนะครับ จะมีราคาสูงแน่นอน ในส่วนของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักนี่เหรียญธรรมดาเนี่ยนะครับ เหรียญหนาเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 7.50 นะครับ แต่เหรียญบาง เหรียญไม่ธรรมดาเนี่ย เหรียญแปลกเนี่ยนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 6.00 ต่างกันเยอะนะครับ แล้วเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่นะครับ จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ จะมีน้ำหนัก 5.94 ใกล้เคียงกับเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่นะครับ เนี่ย เหรียญนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้รู้ ได้เห็นนะครับ ว่าเหรียญปี พ.ศ. 2543 เป็นเหรียญรุ่นเก่าชนิด 5 บาท มีเหรียญที่ไม่ธรรมดานะครับ มีบล็อกตัวอย่าง มีบล็อกทดลองนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้ขอบสีขาวบาง น้ำหนักจุด 600 นี่นะครับ น้ำหนัก 6.00 นี่นะครับ ใครมีนะครับ ผมรับซื้อ ลองส่งรูปมาดู พูดคุยกัน ลองส่งสภาพเหรียญมาพูดคุยกันดูนะครับ ราคานะครับ ผมรับซื้อแน่นอนนะครับ ลองดูนะครับ ส่งทางไลน์เลยนะครับ 063 712 5266 แล้วก็ 090 210 9468 นะครับ ทั้งสองไลน์เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ